แน็ก แน็ก นายอยู่ข้างในใช่ไหมอะเปิดประตูให้เมย์หน่อย แน็ก
ฮัลโหล
แน็ก
โทรติดแล้ว
ฮัลโหลแน็ก
ฮัลโหล
นายอยู่ข้างในใช่ไหมอะ ออกมาคุยกับเมย์ก่อน
หยุดร้องไห้ได้แล้ว ตาของคุณอักเสบง่ายนะ
เมย์ไม่ร้องแล้วก็ได้ ออกมาคุยกันก่อนได้ไหมอะ
ทุกอย่างผมก็บอกคุณไปหมดแล้วไงเมย อีกอย่างอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ห้อง
นี่คุณไปแล้วเหรอ
ใช่3 ปีมันนานเกินไปนะ คุณไม่ต้องรอผมแล้วคุณหาคนที่ดีกว่าผมได้เลยนะ
ไม่เอาอะ เขาไปแล้วอะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเขาอยู่ที่ขนส่งอะเราไปตามหาเขาไหม ปะ คุณหาเขาเจอไหมอะ
ฉันหาเขาไม่เจอแล้วอ่ะ
แค่มีเธอยืนอยู่ตรงนี้ฉันคงไม่ต้องกลัวสิ่งใดต่อให้เลวร้ายเท่าไรก็พร้อมจะเดินสู้ไป
เราไม่เลิกกันนะแน็ก
คุณอย่าดื้อสิ ผมเชื่อนะ ว่าต่อจากเนี้ย คุณจะหาคนที่ดีกว่าผมได้แน่นอนอ่ะ
ฉันจะรอคุณนะ
คุณอย่ารอผมเลยนะ ต่อจากเนี้ย ผมยังไม่รู้เลย ว่าผมจะได้กลับมาไหมอ่ะ
ฉันไม่สนอ่ะ คุณจะไป3 ปี5 ปีหรือ10 ปีอ่ะ มันก็จะรอคุณอ่ะ คุณต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะ นี่คือคำสั่ง
ครับผม
เรื่องราวมากมายที่วาดไว้เพราะเธอมาเติมความตั้งใจทำให้รักที่ฝันเอาไว้กลายเป็นเรื่องจริง ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจจะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้